อันยองอันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMas Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสุ่มกาชากันนั่นเองค่ะทุกคน Oh my god ตอนนี้นะคะนัดมีอยู่ สามสิบเจ็ด ยันฟ้านะคะ แล้วก็มี สามพัน เจมนะคะ มันก็จะได้ประมาณ เจ็ดสิบ ครั้งพอดีเนาะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงกิจกรรมเรทอัพ สองจุดห้า เนาะ สามครั้ง แล้วก็จะได้ใบทองอีก สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้ง ถ้าได้ใบทองก็จะดีมาก สามารถเลือกอะไรได้เลยนะคะ โอเคเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคน เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะ ว่าเราจะได้ไหม สามเปอร์เซ็นต์ นี้ หรือจะได้ สองจุดห้า นะ หรือจะได้ อี เอส พี อีกันมานะนะ มาช่วยลุ้นกันกับ สิบ ใบแรกค่ะทุกคน มา วาดรูปอะไรดีอ่ะ วาดรูปดาวแล้วกันเนาะ เบสิกดีทุกคน อันนี้ บอกเถอะ ช่วงสามปีทั้งทีก็ขอให้เรทมันดีๆหน่อยละกัน อุ้ย อ้าย อีเงือก โอ้ my god ทุกคน อันนี้ดี อีตัวนี้ดี ดีมาก อ้าย อุ้ยแม่ ดีมาก เย้ โอ้ my god ค่ะ คุณแม่ โอ้ย สิบใบแรกก็ดีเลยอ่ะทุกคน จริงเหรอ ฉันได้เงือกเลยเหรอ เนี่ย อภิธิหารทุกคน โอ้ my god เป็นตัวที่แบบ มันต้องมีอ่ะ เพราะมันเป็นตัวที่เก่งกับบอสนะคะ อีกตัวเมื่อกี้ อุ๊ย ได้นี้ด้วย อันนี้ก็ดี อันนี้ก็เก่งกับบอส โอ้เลิศแม่ I love you so much very good ขอแชร์ก่อนนะทุกคน เนี่ยทุกคน ฉันได้ เอ เอส อาร์ ใหม่สองตัวแล้วนะ ได้โกเซนเมื่อเช้านะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ ไปดูคลิปที่เปิด เอ เอส อาร์ ฉลองสามปีนะ นางก็ได้ตัวหนึ่ง นี่ก็ได้เงือกอีก ได้ตัวใหม่มาสองตัวเลย ดีมาก โอเคมาแล้วค่ะ เลท เลทมารอบแรกนะคะ อ่ะ สิบใบที่สองนะคะ อันนี้วาดกับหัวละกัน เผื่อมันจะแบบดี เมื่อกี้วาดดาวก็ออกนะทุกคน ว่าไป สองจุดห้า มีอยู่จริงทุกคน เพิ่งบ่นว่าเกลือๆไปหมาดๆ ได้ปะ ไม่ได้ละ อุ๊ย ไม่แล้วเหรอ นี่อะไรอะ อาโออันดน ได้อีกแล้วอะ ตัวที่ลานละมั้ง อาโออันดนอะ ชีวิต สองแพ็คติดเลยเหรอ แรงอยู่นะ อุ้ย ตัวอีเมะอ้าว ตัวนี้หน่องก็นัดก็ยังไม่มีนะทุกคน โอ้ เอา เลิศไม่ไหว สามตัวไหมล่ะ สามตัวไหม สามตัวก็ดีนะ อ่ะ อันนี้ฮานะ อ่ะ แหม นี่แค่ยี่สิบแพ็คเองนะทุกคน ออกครบแล้วว่า สองจุดห้า ก็คือไม่ได้เปิดเพิ่มแล้วนะทุกคน ถ้าเปิดมันก็จะไม่มีแล้ว เฮ้ย ตำนานปะเนี่ย ยี่สิบแพ็คครบสาม สามเลยเหรอ ป้าไปทุกคน อืม อืม ทุกคนดูดิ เนี่ย เกมที่รักเราหนึ่ง ฉันไม่ดูกับโอเมจิจริงๆนะทุกคน นะ ครบแล้วทุกคน จบ ยี่สิบใบ <laughs> ตบมือค่ะสำหรับดวงในวันนี้ อันนี้ขอไม่ลุ้นนะ สามเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย มันยากไปอ่ะ เก็บเพชรไว้ดีกว่านะทุกคน เนาะ สุ่มต่อไหม ไม่สุ่มได้ไหมอ่ะทุกคน มันคงไม่ได้หรอก เนี่ย ถ้าได้จะต้องเลือกตัวนี้เลยนะ มันไม่ออกอ่ะ นี่คือตัวที่อยากได้ที่สุดแล้ว ตัวเนี้ย สิบใบเหรอ มันจะออกยังไงอ่ะ ใบทอง ไม่หรอกนะ เก็บไว้ดีกว่าเผื่อเราแบบ ครบอันนี้ ครบร้อยยี่สิบก็ค่อยอันนี้เนาะ วิ achievement อะไรอ่ะ ขอไปดูก่อนนะ โอ้ยได้สี่ดาว อ๋อ achievement ได้สอง เอส เอส อาร์ ใน สิบโล อืม ยากนะ แบบนี้ก็เอามาเป็น achievement หรอ แรงเหมือนกันนะ เลิศทุกคนปังไม่ไหว พูด ปังไหมฉันว่าปังอยู่นะ ยี่สิบเพจปิดเลยอ่ะ อ่ะ อุ๊ย นี่ไงได้สามสหารเสือท้องท้องทะเล มันดีทุกคน เนี่ยกำลังใจในการเล่นเกมทุกคน เกมที่รักเราจริงๆ <laughs> นี่นะคะ ตัวที่นัดได้นะคะ เอส พี เหลือเยอะมากที่ยังไม่ได้เนาะ ดูดิ เอส เอส อาร์ เอส อาร์ เหรียญนก เหรียญนกนะคะ กับอีตัวนี้ นี่นก นก ตัว ตัวพระจันทร์ แล้วก็อี แล้วก็นางด้ายแดงกับสองคนนี้นะคะ นี่ก็ยังไม่ได้ อุ้ยดีใจมากเลยอ่ะ ได้ ได้เงือก ได้น้องเงือกทุกคน น้ำตาจะไหลเมื่อกี้ เอาจริง จบละ mission สามทับสามของฉัน ไหนขอดูเงือกหน่อยดิ ทุกคนเงือกดูดิ เนี่ย มันดี ดี นางเงือก ดูดิ โอ้ my god อยากอีโวเลยอ่ะ นะอีโวก็เป็นแบบนี้ทุกคน สวยไหม สวยเนาะ ก็สวยเลย สวยไม่พอเก่งด้วยนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะใช้เท่าไหร่ โอ้ my god ใช้สิบสองตัวนะทุกคน ดารุมาดำ แล้วก็ได้โกเซนนะคะทุกคนนี่ คลิปเมื่อกี้ นี่ เปลืองมากเลยนะทุกคนถ้าทำหลายตัว แล้วก็ได้ นี่โยโตฮิเนะมา ตัวหนึ่ง ดีค่ะ เพราะยังไม่ได้ เนี่ย ได้เยอะมากอีกเนี่ย จูเทนก็เยอะนะ เนี่ย อันนี้โคตรเยอะเหมือนกัน เนี่ย เอส พี ได้โคตรซ้ำเลยทุกคนดู ดูดิ เรทอะไรขนาดนั้นนะ โอ้ my god บอกเลยว่าสายฟรีนะคะนะ ไม่เคยเติมนะ เติมแค่ Battle Pass อย่างเดียว ตัวเนี้ย พาร์ทเนาะ เติมแค่ตัวนี้อย่างเดียวนะคะ เนี่ย เขาเรียกว่า อ่า เวลเลอร์พาร์ทละกันเนาะ อืม โอเค จบแล้วมั้งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ก็ออกแล้วว่า สามทับสาม <laughs> โคตรดีบอกเลย โอเคค่ะ สำหรับใครชอบก็กดไลค์นะคะ กดแชร์กับคลิปนี้เนาะ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะมาเปิดในเรทอื่นนะ แต่ถ้าเรทสามทับสามนี่รู้สึกว่ามีดวงมากเลยนะ เอาไม่ได้โมนะ ไม่ได้โมดวงตัวเองเนาะ โอเค ใครชอบก็อย่าลืม อ่า ฝาก Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามที่แฟนเพจ Facebook AjummasChannel ด้วยนะคะ ตัวนั้นก็ลงเหมือนกันเนาะ แต่ว่าจะเป็นทางเฟซ ใครสะดวกก็ไปทางนั้น ช่วยกดไลค์กดแชร์ทางเพจด้วยนะคะ ทาง YouTube ก็กด Subscribe ไว้ก็ด้วย ก็ดีนะคะ สำหรับใครที่จะติชม คอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ นัดอ่านทุกคลิปนะคะ จริงๆ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อันยอง